ลัคนาราศีกุมเดือนตุลาคม 2568 เมื่อก้าวเข้าสู่เดือนตุลาคม ปีนี้ ลัคนาราศีกุมเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงชะตาเริ่มเคลื่อนไปในทิศทางที่น่าสนใจ และเป็นช่วงเวลาที่หลายคนที่อยู่ในราศีนี้จะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานใหม่ๆ เหมือนมีลมโชคลาภพัดเข้ามาในชีวิต มีทั้งสิ่งที่ต้องเผชิญและสิ่งที่น่าดีใจปะปนกันไป แต่ทั้งหมดนี้คือบทเรียนและของขวัญที่ฟ้าเบื้องบนกำลังส่งมาให้คุณ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีทั้งความเปลี่ยนแปลง ความก้าวหน้า และการตื่นตัวในด้านจิตวิญญาณ ก่อนไปรับชมและรับฟังเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หมอดูชื่อดังทักแรงว่าในเดือนตุลาคมนี้ ดาวหลายดวงที่โคจรเข้าสู่ภพของลัคนาราศีกุมจะส่งผลโดยตรง ทั้งในด้านการงานการเงินรวมถึงโชคลาภที่เกิดจากบุญวาสนาเก่าที่คุณเคยสร้างไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นบุญที่คุณทำไว้กับการช่วยเหลือผู้คน บุญจากการทำทานการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล้วนเริ่มส่งผลให้คุณเก็บเกี่ยวผลบุญในช่วงเวลานี้ ในเรื่องการงานนั้น คุณจะได้เจอโอกาสใหม่ๆ ที่บางครั้งอาจมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด เหมือนมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ หรือมีผู้ใหญ่เมตตาเรียกไปพูดคุย เปิดประตูให้คุณได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของตนเอง งานที่เหมือนติดขัดมาก่อนหน้านี้ จะเริ่มมีช่องทางออก เหมือนได้ปลดล็อกปัญหาที่คาราคาซังมานาน ความพยายามที่คุณทำมาตลอดหลายเดือน จะเริ่มส่งผลในช่วงนี้ เพียงแต่ต้องใช้ความอดทนและการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากขึ้น บางงานอาจต้องเลือกระหว่างสิ่งที่คุณถนัดกับสิ่งที่ท้าทายใหม่ๆ และคำแนะนำคืออย่ากลัวที่จะลอง เพราะดาวส่งเสริมให้คุณก้าวไปข้างหน้า หมอดูชื่อดังทักแรงว่า คุณที่เกิดลัคนากุมกำลังจะเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงงานครั้งสำคัญ ใครที่กำลังคิดจะโยกย้ายงานหรือปรับตำแหน่งใหม่ มีเกณฑ์สูงที่จะได้ตามที่หวัง หากคุณทำงานประจำช่วงนี้จะมีโอกาสได้งานที่มั่นคงกว่าเดิม ได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ส่วนใครที่ทำธุรกิจหรือค้าขายดาวการเงินและดาวโชคลาภกำลังขยับเข้ามาแรงมากทำให้มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแบบไม่คาดฝันการเจรจาติดต่อธุรกิจจะสำเร็จลุล่วงง่ายขึ้น เพียงแต่อย่าประมาทและต้องรอบคอบ เพราะในขณะเดียวกันก็ยังมีคนบางกลุ่มที่อาจอิจฉาและจับตามองอยู่ การเงินในเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คุณที่เคยรู้สึกว่าการเงินตึงมือหรือมีเรื่องต้องจ่ายไม่หยุด จะเริ่มเห็นทางออกบางคนอาจได้เงินก้อนใหญ่จากการขายทรัพย์สิน หรือได้เงินจากงานเสริมพิเศษที่เข้ามาแบบฉับพลัน อีกทั้งยังมีเกณฑ์ได้เงินจากการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะคนที่มีบุญวาสนาสะสมมาเยอะ อย่างเช่นเคยช่วยเหลือคนตกทุกข์ยาก เคยทำบุญถวายสังฆทาน เคยสร้างบุญใหญ่ เช่น การสร้างโบสถ์สร้างศาลา บุญเหล่านั้นจะดลบันดาลให้คุณมีโชคลาภก้อนโต หมอดูชื่อดังทักแรงว่าโชคลาภของชาวกุมในเดือนนี้ มีพลังจากบุญเก่าหนุนหลังทำให้มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ หรือได้โชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงทาย สิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้กลับพลิกผันเป็นจริงขึ้นมาสำหรับใครที่มีความฝันเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือฝันเห็นญาติผู้ล่วงลับ อย่ามองข้าม เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณของการส่งโชคมาให้คุณ ด้านบุญวาสนา เดือนตุลาคมนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนมีเทวดาคอยช่วยเหลือ หลายสิ่งหลายอย่างที่ติดขัดกลับคลี่คลายลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ หากใครที่กำลังเจอวิกฤตชีวิต หรือมีปัญหาหนักใจ ขอเพียงคุณหมั่นสวดมนต์ทำบุญทำทาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง พลังแห่งบุญที่สะสมมาเหมือนเกราะป้องกันภัยไม่ให้คุณล้มเหลว และยิ่งคุณทำความดีในเดือนนี้เท่าไหร่ ก็ยิ่งเสริมให้ดวงชะตาแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น หมอดูชื่อดังทักแรงว่า เดือนนี้ชาวกุมมีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินการงาน และยังมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นจากบุญที่คุณเคยทำบางคนอาจจะได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนสิ่งที่รอคอยมานานในที่สุด ก็เดินทางมาถึง คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และที่สำคัญเดือนนี้ยังเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ คุณอาจรู้สึกอยากเข้าวัด อยากปฏิบัติธรรมอยากทำบุญมากขึ้น นั่นเป็นเพราะพลังบุญเก่ากำลังเรียกคุณกลับไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเชื่อมพลังบุญใหม่ๆเข้ากับดวงชะตา ยิ่งคุณทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ล่วงลับ จะยิ่งส่งผลให้เส้นทางชีวิตราบรื่น โชคชะตาของลัคนากุมในเดือนตุลาคม 2568 จึงเป็นดวงที่หมอดูชื่อดังทักแรงว่า เป็นราศีที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้ง คุณที่เคยเหนื่อยเคยท้อ จะเริ่มมีรอยยิ้มและความหวังกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่คิดว่าจะพังกลับกลายเป็นก้าวใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เคล็ดลับเสริมดวงลับโชคของชาวกุมเดือนตุลาคม 2568 1 เสริมดวงการเงินพกเหรียญ10 บาท ปีเก่าไว้ในกระเป๋าสตางค์ห้ามใช้เด็ดขาด ให้ถือเป็นเหรียญเรียกทรัพย์ เงินจะไม่ขาดมือ และเป็นพลังดึงดูดเงินก้อนใหญ่ จัดกระเป๋าสตางค์ใหม่ให้สะอาด เก็บเศษเหรียญไม่ปะปนกับแบงค์เพื่อเปิดทางให้เงินหมุนคล่อง 2 เคล็ดลับเรียกโชคลาภในวันพุธกลางคืน พุทธราหู จุดธูป8 ดอกบูชาพระราหู และอธิษฐานว่า ขอให้มีโชคลาภลอยเข้ามาขอให้บุญวาสนาที่เคยทำไว้ส่งผลให้สำเร็จทันใจ ซื้อดอกกุหลาบสีม่วง 9 ดอกไปถวายพระในวันเสาร์ ถือเป็นการเชื่อมบุญแห่งโชคลาภ 3 เสริมพลังบุญเก่า ทำบุญด้วย น้ำดื่มสะอาด 12 ขวดไปถวายวัด หรือแจกผู้ที่กระหายน้ำเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่นเงินทอง ไม่แห้งแล้งอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทุกครั้งที่ทำบุญ จะช่วยเปิดทางให้โชคชะตาไหลมา 4. เคล็ดลับรับโชคแบบโบราณ เขียนชื่อนามสกุลของตัวเอง พร้อมตัวเลขที่ถูกใจที่สุด 3 ตัว ลงบนกระดาษสีเหลือง แล้วพับใส่ใต้หมอน เวลานอนให้สวดมนต์ก่อนหลับเชื่อว่าจะฝันเห็นสัญญาณนำโชคพกใบพลู1ใบใส่กระเป๋า เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางเรียกโชคของคนโบราณ 5 เสริมดวงงานใหญ่ๆ หากมีการเจรจาธุรกิจหรือสัมภาษณ์งาน ให้สวมเสื้อผ้าสีฟ้าอ่อน หรือสีม่วงเข้ม จะช่วยเพิ่มราศีและเสริมพลังเมตตาจากผู้ใหญ่ ก่อนออกจากบ้านในวันสำคัญให้จุดธูปบูชาพระประจำบ้าน3 ดอก แล้วอธิษฐานถึงเทวดาประจำตัวขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ผู้ที่ได้ฟังคลิปนี้ ได้พบเจอแต่สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งเทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชา จงเปิดทางให้ท่านทั้งหลายมีเส้นทางชีวิตที่ราบรื่นปราศจากอุปสรรคที่หนักหนาสิ่งใดที่เคยติดขัดสิ่งใดที่เคยเป็นทุกข์ขอให้เบาบางลงและหายไป ขอให้ทุกความตั้งใจที่เป็นกุศลบังเกิดผลสำเร็จ โดยง่ายขอให้ผู้ที่กำลังหางานได้งานที่ถูกใจได้งานที่มั่นคงผู้ที่ทำงานแล้ว ขอให้ได้รับความก้าวหน้า เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นที่รักเมตตาของเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน ผู้ที่ทำการค้าขอให้มีลูกค้าเพิ่มพูนเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอให้การเงินของท่านไหลลื่นดุจสายน้ำ ไม่มีวันที่จะขัดสนใครมีหนี้สินขอให้คลี่คลาย ใครมีความกังวลใจเรื่องเงินทอง ขอให้แปรเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งร่ำรวย ให้ดวงชะตาได้รับพลังแห่งโชคลาภ บุญเก่าบุญใหม่ บุญปัจจุบันที่ได้ทำไว้มาหล่อเลี้ยง จิตใจและชีวิต ให้มีช่องทางรับทรัพย์รับเงินรับทอง ขอให้ผู้ที่เปิดฟังคลิปนี้ มีดวงตาเห็นธรรมมีใจสงบผ่องใสสิ่งไม่ดีที่เคยเกาะติดอยู่ในชีวิต จงมลายหายไป ขอให้ทุกโศก โรคภัยจางหายจากกายและใจให้ร่างกายแข็งแรง มีพลังในการต่อสู้ชีวิต ขอให้โชคใหญ่เดินทางมาหาใครที่เฝ้ารอคอยลาภลอยขอให้ได้ลาภสมดังตั้งใจใครที่อธิษฐานขอโชค ขอลาภขอให้คำอธิษฐานนั้น ส่งตรงถึงสวรรค์ แล้วนำผลลัพธ์อันดีงามกลับคืนมา ขอให้บุญบารมีที่ได้สั่งสมมานำพาให้พบเจอคนดี สิ่งดีโอกาสดีๆ และชัยชนะในทุกสิ่งที่หวังขอให้ชีวิตของท่านทั้งหลายเต็มไปด้วยความสุข ความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงตะวันอันสดใสในยามเช้า ให้มีรอยยิ้มในทุกวันให้หัวใจเปี่ยมด้วยพลังแห่งความรัก ความเมตตาและความมั่นคงสุดท้ายนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล โลก ทั้งพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระเพลิงพระพายเทพเทวดาทั้งหลาย ได้โปรดโอบอุ้มชาวลัคนาราศีกุม และผู้ที่รับฟังพรนี้ให้สมหวังในทุกสิ่งที่เป็นกุศล หากมีศัตรูขอให้แพ้ภัยตัวเอง หากมีเคราะห์ขอให้หลุดพ้น หากมีความทุกข์ขอให้กลายเป็นสุข หากมีความว่างเปล่า ขอให้กลายเป็นความสมบูรณ์พูนสุข ขอให้โชคดีตั้งแต่วินาทีนี้ไปตราบนานเท่านาน ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ อยากจะฝากทุกท่านไว้ว่า การเข้ามาฟังคำทำนายดวงชะตาไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกการรับฟัง ทุกการกดเข้ามาเจอคลิปนี้คือแรงดลใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังบุญเก่าที่นำพาให้เรามาพบกัน หากคุณรู้สึกว่าคำทำนายเหล่านี้ตรงกับชีวิตจริง หรือทำให้คุณมีความหวังมีกำลังใจอยากให้ทุกท่านกดติดตามกดแชร์ และกดไลค์ช่องนี้เอาไว้เพื่อเป็นการเปิดพลัง โชคเปิดบุญบารมีของตัวคุณเอง ทุกการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ใช่เพียงแค่การให้กำลังใจช่องเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการประกาศต่อฟ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า เราพร้อมที่จะเปิดรับโชค เปิดรับบุญเปิดรับพลังงานดีๆ ที่กำลังจะเดินทางมา เมื่อคุณกดติดตามไว้ คุณจะไม่พลาดทุกคำทำนายทุกเคล็ดลับเสริมดวงทุกพลังแห่งพร ที่เราตั้งใจมอบให้ เหมือนกับว่าคุณมีหมอดูส่วนตัว ที่จะคอยบอกเส้นทางชีวิต คอยบอกเคล็ดลับรับโชคให้คุณก้าวเดินอย่างมั่นใจ หมอดูชื่อดังทักแรงว่า คนที่กดติดตามในช่วงนี้ จะยิ่งได้รับพลังหนุนเสริม จากเทวดาประจำตัว บุญเก่าจะทำงานอย่างรวดเร็ว และโอกาสดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาเร็วยิ่งขึ้นคลิปนี้จึงไม่ใช่แค่คำทำนาย แต่คือการเชื่อมพลังบุญเชื่อมโชคชะตา ระหว่างเราและคุณ อยากขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ ให้ช่องนี้เป็นเหมือนบ้านของคนที่รักการดูดวง เชื่อในพลังบุญวาสนาและศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาฟัง ดวงมาฟังพรมาฟังเคล็ดลับดีๆไปพร้อมกัน ทุกครั้งที่เปิดคลิป ทุกครั้งที่รับฟังก็เหมือนเป็นการรับพรรับกำลังใจใหม่ๆ เติมเต็มพลังงานดีให้ชีวิต ดังนั้นอย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์เก็บไว้ให้คนที่คุณรักได้ฟังด้วย เพราะการแบ่งปันก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ยิ่งคุณแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นสิ่งดีๆ ก็จะกลับมาหาคุณหลายเท่าทวีคูณ และขอฝากเอาไว้เลยว่า คลิปต่อไปยังมีเรื่องราวดวงชะตาที่น่าสนใจ เคล็ดลับเสริมดวงลับ โชคที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน รวมถึงพรอันเป็นมงคลที่ตั้งใจมอบให้ผู้ติดตามทุกท่าน อย่าพลาดเลยค่ะ เพราะทุกคลิปคือพรทุกคลิป คือกำลังใจ และทุกคลิป คือทางออกของดวงชะตา ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณ กดติดตามไว้ แล้วเราจะเดินไปสู่เส้นทางบุญ เส้นทางโชคลาภ และเส้นทางแห่งความรุ่งเรืองไปด้วยกันค่ะ